สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ น้องพามาที่ปากบาลาจังหวัดสตูลนะคะ วันนี้เรามาส่งรถกันอีกแล้วนะคะ เช่นเดิมเจอน้องที่ไหนต้องเจอรถมิตซูที่นั่นนะคะ วันนี้เรามาส่งกันที่นี่เลยนะคะ เราก็เลยอยากจะเก็บภาพบรรยากาศสวยๆนะคะ ริมทะเลของปากบาลานะคะ อ่ะแล้วก็นี่ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าจุดชมวิวของเขาเลยนะคะ ก็คือปากบาลาวิวพอยต์นะคะ นี่จะมีปลาแบบนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าปลาอะไรเหมือนกันนะคะ แต่สวยงามมากๆ นี่เลยค่ะ อ่ะ ชมวิวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูรถกันดีกว่าค่ะ ไปกันค่ะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเริ่มให้เลยด้านหน้านะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ตัวนี้นะคะมิตซูบิชิตัวอักษรที่เป็นโลโก้สีเงินแบบนี้นะคะ สีไทเทเนียมนะคะ ก็ติดให้เรียบร้อยนะคะอ่ะแล้วมาดูจุดที่ 2 จริง ๆ จุดนี้จะเรียกว่าจุดเด่นเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าก็ติดแค่บางท่านนะคะ ที่ต้องการใช้งานจริง ๆ แบบลุยจริง ๆ เผื่อรถติดลมอะไรอย่างนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็น winch นะคะของ ADM ตัวนี้ 13,000 ปอนด์นะคะ และก็มีแคร้งนะคะกันแคร้งด้านล่างเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ เผื่อเวลาแบบ รถมันขึ้นเนินเจอหินเจออะไรอย่างนี้นะคะ ป้องกันได้ดีเลยนะคะ อ่ะมาดูกันต่อค่ะ เอาด้านหน้าก่อนเลยนะ อันนี้นะคะ ไม่มีไม่ได้อ่ะปิดไปหรือยังเนาะยัง อ่ะ ตัวนี้อยากจะแนะนำเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่อย่างเป็นผู้หญิงแบบเซลล์อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือไม่ต้องใช้แรงเยอะนะคะ ก็จะเป็นโช้คฝากระโปรง เสร็จแล้วตัวนี้ก็เพิ่มเติมมาก็คือเป็นแผ่นกันความร้อนนะคะ ตัวนี้ก็คือต้องเพิ่มนะคะ เพราะว่า ไม่ได้มีมาจากโรงงานนะคะ ต้องแจ้งไว้เลยจ้ะ แล้วเวลาปิดก็ไม่ยากนะคะ กดลงเลย แล้วก็ปล่อย อันนี้ยังปล่อยไม่สุดนะคะ โทษทีแล้วก็มาดูด้านข้างค่ะ ว่าตัวนี้ใส่อะไรเพิ่มเติมไปบ้าง ตัวนี้นะคะก็จะใส่เพิ่มไฟตัดหมอกไปนะคะ แล้วก็เปลี่ยนหลอดไฟเป็นหลอดไฟ LED นะคะ สว่างชัดเจนค่ะ เพราะว่าเราเดินทางมาตอนกลางคืนนะคะ ตัวนี้ให้อารมณ์แบบคนละ feel กับตัวติดรถเลยพูดตรงๆเลยนะคะ <laughs> ไม่ต้องอวยรถตัวเองนะคะ คือตัวนี้ต้องบอกเลย <laughs> แล้วที่สำคัญเห็นไหมคะ ความสวยงามของหัวเก๋งนะคะ ตัวนี้คือเราติดสติกเกอร์เป็นลายXRT ของตัวมิตซูที่โชว์ในงานนะคะ ก็คือเอาแค่ใกล้เคียงนะคะ ไม่ได้ทั้งหมดนะคะ แต่ลูกค้าชอบประมาณนี้คือเป็นสีดำตัดกันกับสีบรอนซ์เงินนะคะ สวยงามเลยค่ะ มาดูกันต่อนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นรถดัมที่ใช้สำหรับบรรทุกหรือรถที่อาจจะไม่ดัมแต่ว่าสำหรับบรรทุกจริงๆแนะนำเป็นยางตัวผ้าใบ10ชั้นแบบนี้นะคะตัวนี้เป็นยางคอสวินหลิงหลง MT นะคะ ซีรีส์ยางตัวนี้อยู่ที่ 26575 R16 แล้วใส่คู่กันกับแม็กซุดลายระฆังคว่ำแบบนี้สวยงามเลยค่ะ ลงตัวสุดๆค่ะคันนี้ จะบอกว่ามีความภูมิใจมากๆนะคะในการแต่งรถคันนี้ให้ลูกค้าเพราะรู้สึกว่าลูกค้าก็เต็มที่เราก็เต็มที่กับลูกค้าเช่นกันนะคะดูแลให้อย่างดีค่ะ ตัวนี้นะคะก็ชุดอุปกรณ์เบื้องต้นตัวนี้ก็คือกันสาดเบ้ามือแต่อันนี้เราติดแรปทับไปนะคะกันสาดเบ้ามือแล้วก็ฟิล์มเซรามิกรับประกัน10ปีค่ะ มีปัญหาอะไรเคลมได้เลยมาดูต่อด้านล่างนะคะตัวนี้ ใส่มาแล้วคือมันเรียกว่าครบจริงๆนะคะตัวนี้บันไดข้างตะแกรงนะคะแข็งแรงมากค่ะ ใส่มาแล้วลงตัวมากๆค่ะ มาดูต่อกันที่ตัวนี้นะคะชุดพวกนี้เป็นชุดอุปกรณ์เสริมนะคะลูกค้าสามารถเพิ่มเติมได้ตัวนี้ก็เป็นกล่องเครื่องมือนะคะ ก็จะประมาณนี้ ต้องเปิดให้ดูไหมนิดนึงก็ได้เนาะ มันก็จะใส่อุปกรณ์เก็บไว้ใช้งานเวลาเราออกไปทำงานนะคะ ลูกค้าอยากเพิ่มอะไรคือแจ้งได้เลยนะคะเพราะว่าเราจะมีอุปกรณ์มีเพิ่มให้ได้หมดทุกอย่างนะคะขึ้นอยู่กับการใช้งานและการ อยากแต่งอะไรเพิ่มเติมของลูกค้าชอบสไตล์ไหนชอบแบบไหนก็คือแจ้งได้เลยนะคะสำหรับตัวดัมนะคะเรามาดูกันที่ตัวดัมตัวนี้จะเป็นดัมคอกสูงนะคะ เรียกว่าดัมเหล็ก3ชั้นนะคะมันจะมีสูงสุดถึง6ชั้นนะคะแล้วถ้าเป็นคอกเตี้ยก็จะอยู่แค่นี้เลยเนี่ยค่ะ คอกเตี้ยจะประมาณนี้นะคะ ลูกค้าอยากใช้งานประมาณไหนก็เลือกตามการใช้งานของตัวเองได้เลยนะคะแล้วเพิ่มเติมให้นิดนึงนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อดัมกับน้องต่อให้น้องอยู่ที่กรุงเทพแต่ลูกค้า มั่นใจได้ในการบริการ service ของเรานะคะบริษัท RRS นะคะรุ่งเรืองกรุ๊ปเขาจะดูแลให้ถึงบ้านท่านทุกจังหวัดทั่วประเทศนะคะ ตรงนี้เลย สามารถโทรได้แล้วเขาก็จะมีรอบการวิ่งต่างจังหวัดนะคะ นี่ เห็นอย่างนี้นะคะสแกน add ไลน์น้องได้เลยนะคะแล้วเราจะได้คุยเงื่อนไขกันมาต่อกันที่ด้านหลังนะคะตรงนี้ก็คือลูกค้าเพิ่มเหล็กรางรถไฟด้วยนะคะ แล้วก็ ตัวนี้ชุดลากนะคะชุดลากลูกค้าเลือกเป็นปากนกแก้วหัวบอลมันก็จะมีให้เลือกทั้งหมด3แบบนะคะก็คือเป็นปากนกแก้วหรือเป็นหัวบอลหรือปากนกแก้วหัวบอลอย่างนี้เลย แล้วด้านหลังนะคะก็จะ เห็นไฟท้ายใช่ไหมคะตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กครอบไฟท้ายตัวตะแกรงครอบไฟท้ายเพื่อป้องกันการแตกนะคะก็ safety ได้อีกระดับหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้ดูความสวยงามรอบๆคันของรถเรานะคะ เดี๋ยวจะยกให้ดูนิดนึงนะคะเพราะเรามีของอยู่หลังรถนะคะ ตัวนี้นะคะใช้น้ำมันดีเซล B7 นะคะเติมได้เลย แล้วก็อันนี้นะคะบันไดลิงสำหรับถ้าสมมติว่าใช้แบบสูงแนะนำให้มีบันไดตัวนี้ด้วยจะดีมากเพราะว่ามันจะได้ใช้งานจริงอยู่แล้วค่ะ เนี่ยให้ฟังเสียงการยกของเราก่อนนะคะ ตอนลงจะเบามากเห็นไหมคะตอนลงจะค่อยๆลงแล้วก็ไม่มีเสียงเลยเงียบกริบ ประมาณนี้นะคะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้นะคะก็คือน้องพาชมรถดัมตัวนี้นะคะต้องบอกไว้ก่อนว่าบรรทุกได้เต็มที่อยู่ประมาณ 3-4 ตันเพราะตัวนี้เรายังไม่ได้ใส่เพลาลอยมานะคะก็คือสามารถเพิ่มเติมแค่เพลาลอยอย่างเดียวก็สามารถบรรทุกได้5 ตันเลยนะคะตัวนี้เพราะว่าทุกอย่างเราทำรองรับไว้หมดแล้วนะคะเผื่อในอนาคตลูกค้าอยากทำเป็น5 ตันนะคะค่ะสำหรับลูกค้าที่ชมมาถึงท้ายคลิปนี้นะคะน้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องด้วยนะคะจะบอกว่าวันนี้ น้องเนี่ยไข้ด้วยนะคะแต่ว่าสู้เต็มที่เพราะว่าคันนี้ไม่รีวิวไม่ได้เลยนะคะเพราะรถคันนี้น้องภูมิใจนำเสนอมากเพราะภูมิใจแล้วก็คลั่งรักรถลูกค้ามากนะคะ <laughs> ก็คันนี้ก็เดี๋ยวเราไปส่งลูกค้ากันนะคะก็ถ้าสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างหรือทักแชทหาน้องหรือว่าจะคอมเมนต์ก็ได้นะคะก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าที่ไหนรถอะไรแต่งแบบไหนไปดูกันค่ะเดี๋ยวเจอกันค่ะ